นี่ได้ขนมมาใหม่ นี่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  อันนี้สีซิมแล้วสองซองนี่สีซิมแล้วแซ่บอยู่ นี่ เบิ้งสิซิมเบิ้งสมหนามันเด้อเด้อ ขนมมาใหม่ห่อละห้าบาทถืออยู่พี่น้อง กระดูกหมาน่ารักเกินปุยมุย นี่ อืมซองมันห่อละห้าบาทแซ่บ เปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆวิตามินซีเล็กหน่อย อืม ห่อละห้าบาทแซ่บ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆคือวิตามินซีเล็กหน่อยสิแบบเย็นๆคือเมนทอสเล็กหน่อย ตัวนี้ เด เดวินไอสอดไส้ คือลูกตา ยายลูกตา เห็นบ่ อืม
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋ามามาทำอยู่เดี๋ยวแม่ถูกบอก
เปรี้ยวๆหวานๆเดวิดไอสอดไส้หวานแซ่บ เขากินลูกตาใหญ่ๆเรากินลูกตาเล็กๆนะครับนี่ซองที่สามนี่มันสีเบิง บเลนสอดไส้ มาห่อละห้าบาทพี่น้อง โอ้ขนมสมือมีแต่แบบอันใหม่ๆนะ ว้าว สีชมพู อืม อืม สีเขียว อืม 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 ครับ ห่อละห้าบาทพี่น้อง ห่องามงาม ห่อละห้าบาท อืม แซ่บ ขนมเด็กหน่อยซุมื้อนี้เฮ็ดมันหล่อเด็กหน่อยดีเนาะ เฮ็ดมันหล่อเด็กหน่อยดีดี ห่อละห้าบาทห้าบาทบ่ได้แพง ถูก นะ เยลลี่นิ่มๆ อืม อืมลูกตา
แม่
แซ่บ
แม่จ๋า
คนหน่อยอยาก อันนี้ก็ เป็นลูกกระดูกหมาแข็งๆคือวิตามินซี รสชาติวิตามินซีเปรี้ยวๆมันจะแบบเย็นๆคือเมนทอสจังหน่อย อืม ห่อละห้า แซ่บ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไป นะห่อละห้าบาท เขาเจ้าขยันเฮ็ดมันหล่อเด็กหน่อยเนาะ บ่แพงห้าบาทเองโอ้มักมักตัวนี้มักขนมตุ๊กตาเนี่ย อืม อยากให้กินอะไร คอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะคะ จัดไป